กองพัฒนานักศึกษามหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรีจัดโครงการอบรมเชิงปฏิบัติการผู้นำนักศึกษาจัดกิจกรรมรับน้องอย่างสร้างสรรค์ วันพฤหัสบดีที่ 19 มิถุนายน 2568 กองพัฒนานักศึกษามหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรีหรือมทร.ธัญบุรีจัดโครงการอบรมเชิงปฏิบัติการผู้นำนักศึกษาโดยจัดกิจกรรมรับน้องอย่างสร้างสรรค์โดยมีรองศาสตราจารย์ดร.สมหมายผิวสะอาดอธิการบดีมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรีเป็นประธานเปิดโครงการพร้อมด้วยอาจารย์ศศิประภาอัศววิบูลย์ผู้ช่วยอธิการบดีผู้ช่วยศาสตราจารย์คำรณย่องซื่อผู้อำนวยการกองพัฒนานักศึกษาบุคลากรและผู้นำนักศึกษาเข้าร่วมโครงการณห้องประชุมสงฆ์ธนาพิทักษ์มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรีจังหวัดปทุมธานี สำหรับโครงการอบรมเชิงปฏิบัติการผู้นำนักศึกษาจัดกิจกรรมรับน้องอย่างสร้างสรรค์จัดขึ้นระหว่างวันที่ 19-20 มิถุนายน 2568 โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อเสริมสร้างทักษะกระบวนการคิดของนักศึกษาผู้นำกิจกรรมให้ได้ร่วมแสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับแนวทางในการจัดกิจกรรมรับน้องที่เหมาะสมเป็นไปในเชิงบูรณาการสร้างสรรค์มีเหตุผลคำนึงถึงความปลอดภัยของนักศึกษาใหม่เป็นหลักโดยในการอบรมประกอบไปด้วยการบรรยายให้ความรู้การแบ่งกลุ่มฝึกปฏิบัติการเสริมสร้างความสัมพันธ์สู่การคิดของผู้นำที่ทำหน้าที่เพื่อการจัดกิจกรรมรับน้องใหม่การสร้างกระบวนการจัดกิจกรรมในรูปแบบเชิงบูรณาการสอดแทรกคุณธรรมจริยธรรมและบทบาทหน้าที่ของผู้นำ โดยมีสภานักศึกษาองค์การนักศึกษาสโมสรนักศึกษาและผู้นำนักศึกษาจากทุกคณะเข้าร่วมการอบรมในครั้งนี้จำนวน 190 คน ดาริสา ตระกุลเงกทีมข่าววิทยุราชมงคลธัญบุรีรายงานค่ะ
สวัสดีครับกระผมรองศาสตราจารย์ดร.สมหมายผิวสะอาดอธิการบดีมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรีครับเราจัดกิจกรรมเพื่อที่จะแลกเปลี่ยนความรู้แล้วก็อบรมให้กับนักศึกษารุ่นพี่นะครับที่จะทำหน้าที่เป็นผู้นำนักศึกษาแล้วก็ต้อนรับนักศึกษาใหม่ที่จะมาเรียนที่มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรีในปีการศึกษา 2568 นี้ครับเราจะมีกิจกรรมในการที่จะปลูกฝังแล้วก็ให้นักศึกษาได้เรียนรู้ในเรื่องของภาวะความเป็นผู้นำและนักศึกษาเราเนี่ยเป็นผู้ที่มีความเสียสละเป็นผู้ที่มีใจแล้วก็มีแววของการเป็นผู้นำเพราะฉะนั้นการที่เขาได้มาอบรมร่วมกันเขาได้มาเรียนรู้ร่วมกันแล้วก็จะเป็นสิ่งที่เขาได้รับความรู้และเมื่อสำเร็จการศึกษาไปแล้วเนี่ยครับ เมื่อเข้าสู่สถานประกอบการเมื่อเข้าสู่การทำงานหรือแม้แต่การเป็นผู้ประกอบการเองเขามีภาวะของความเป็นผู้นำอยู่ในจิตใจหรือใช้คำว่า leadership ตรงนี้จะเป็นสิ่งที่เป็นประโยชน์แล้วก็เป็น สิ่งที่นักศึกษาของมทรธัญบุรีนะครับจะได้รับและนำไปใช้นะครับในชีวิตของเขาตลอดระยะเวลาการทำงานของเขาครับในนโยบายของมหาวิทยาลัยที่จะสร้างสมรรถนะสร้างทักษะในศตวรรษที่ 21 ซึ่งสิ่งหนึ่งที่มีความสำคัญอย่างยิ่งก็คือการที่จะมีภาวะความเป็นผู้นำนะครับเพราะฉะนั้นการที่เขาได้มาอบรมได้มาเรียนรู้ครั้งนี้จะเป็นประโยชน์กับเขาเป็นอย่างยิ่งและอีกส่วนหนึ่งที่เป็นประโยชน์กับมหาวิทยาลัยก็คือการที่เราจะมีนักศึกษาใหม่มาเพราะฉะนั้นรุ่นพี่ที่จะสร้างความประทับใจสร้างความอบอุ่นต้อนรับนักศึกษาใหม่ที่จะมาเรียนกับเราซึ่งปีนี้เรามีนักศึกษามาสมัครเรียนที่มทรธัญบุรีจำนวนมากเลยแล้วก็มีนักศึกษาเนี่ยมาลงทะเบียนแล้วเนี่ยเกิน 100% แล้วในปีการศึกษา 2568 นี้ครับตามวิสัยทัศน์ของเรานะครับกลุ่มมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลนะครับทุกมหาวิทยาลัยเนี่ยครับเราผลิตบัณฑิตนักปฏิบัติเพราะประสบการณ์ตรงต่างๆที่นักศึกษาจะได้รับนะครับประกอบกับทักษะที่สำคัญนะครับในศตวรรษที่ 21 ที่มีความจำเป็นต่ออนาคตของนักศึกษาเนี่ยเราจะป้อนให้กับนักศึกษาทั้งหมดเลยนะครับในส่วนของมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรีนั้นเรามีวิสัยทัศน์นะครับในการที่จะเป็นมหาวิทยาลัยแห่งนวัตกรรมหรือใช้ว่ามหาวิทยาลัยนวัตกรรมหรือ Innovative University ที่เราจะผลิตนวัตกรเพราะฉะนั้นนะครับลูกศิษย์ของเราทุกคนจะมีความเป็นนวัตกรครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่ออาจารย์ศศิประภา อัศววิบูลย์นะคะ ตำแหน่งผู้ช่วยอธิการกำกับดูแลกิจการนักศึกษา ภายในประเทศและต่างประเทศค่ะ กิจกรรมรับน้องนะคะ ก็เป็นกิจกรรมหนึ่งที่มหาวิทยาลัยของเราให้ความสำคัญนะคะ ซึ่งมีจุดยืนแล้วก็ทำต่อเนื่องกันมาเป็นระยะเวลานานนะคะ มหาวิทยาลัยของเราก็จะเน้นการรับน้องแบบสร้างสรรค์นะคะ ที่เคารพสิทธิ์สมัครใจเคารพสิทธิ์ความเป็นมนุษย์ของทุกคนสร้างสรรค์ให้เกิดความสามัคคีนะคะ มุ่งเน้นให้รุ่นพี่รุ่นน้องรู้จักกันในทางสร้างสรรค์ ไม่ยุ่งเกี่ยวกับอบายมุขและความรุนแรง ยอมรับความเห็นต่างไม่ว่าจะเป็นทางวัฒนธรรมนะคะ ทางศาสนาหรือว่าทางความคิดนะคะ การที่เราจะสร้างความสัมพันธ์ที่ดี ความสัมพันธ์ที่ดีจะเกิดขึ้น ต้องไม่ผ่านจากความกลัว แต่ต้องผ่านจากความสมัครใจและความสามัคคี และทำให้ทุกคนเกิดความคิดสร้างสรรค์และอยู่กันอย่างมีความสุขค่ะ ยินดีต้อนรับนะคะ นักศึกษาใหม่ทุกคนนะคะ แล้วก็ขอให้นักศึกษาใหม่ทุกคนเตรียมพร้อมนะคะ สู่โลกแห่งใหม่ เตรียมพร้อมทั้งร่างกายและจิตใจนะคะ เป็นกำลังใจให้กับทุกฝ่ายไม่ว่าจะเป็นทั้งรุ่นพี่รุ่นน้องนะคะ ก็ขอให้ทุกคนอยู่ด้วยกันอย่างสร้างสรรค์และมีความสุข ถ้ามีปัญหาอะไรก็ให้ติดต่อทางกองพัฒนานักศึกษาของเราได้เลยค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับผมผู้ช่วยศาสตราจารย์คำรณย่องซื่อครับรักษาการในตำแหน่งผู้อำนวยการกองพัฒนานักศึกษาครับผมสำหรับวัตถุประสงค์ในการจัดกิจกรรมในครั้งนี้นะครับคือต้องการที่จะให้ ตัวแทนนักศึกษาจากแต่ละคณะที่มีความตั้งใจอยากที่จะต้อนรับน้องใหม่ทำกิจกรรมให้กับน้องๆได้รู้จักสถานที่ได้รู้จัก การบริการการให้ ดูแลนักศึกษา ด้านต่างๆของมหาวิทยาลัยก็เลยมีการ ที่จะเชิญชวนนักศึกษาจากแต่ละคณะที่มีความตั้งใจอย่างนี้เข้ามาร่วมให้ความรู้และก็เตรียมความพร้อมในการทำกิจกรรมพร้อมกันครับหัวข้อบรรยายในเรื่องจะต้องระวังด้านไหนจะต้องป้องกันอย่างไรแล้วก็การทำกิจกรรมเชิงสร้างสรรค์เป็นแบบไหน เล่าแลกเปลี่ยนในเรื่องของปัญหาที่เคยเกิดขึ้นแล้วก็แนวทางในการแก้ไขเราควรจะต้องระวังด้านไหนยังไงเรื่องของสุขภาพในเรื่องของการป้องกันความปลอดภัยแล้วก็ในเรื่องของ แนวทางหากเกิดปัญหาขึ้นมาเราจะต้องมีทางออกหรือแก้ปัญหาอย่างไรครับการทำหน้าที่ผู้นำหรือว่า ผู้ที่มีบทบาทในการทำกิจกรรมการต้อนรับน้องใหม่เนี่ยมีความสำคัญเป็นอย่างยิ่งครับก็คือ 1 ตัวผู้จัดกิจกรรมเองเนี่ยต้องมีความรู้หลักในเรื่องของโครงสร้างองค์ประกอบบทบาทหน้าที่ความสำคัญแล้วก็ สิ่งบริการด้านต่างๆที่เป็นสิทธิและประโยชน์ของนักศึกษาเพราะ นักศึกษาใหม่หรือว่าพูดถึงตัวเราเองหากเราไปยังสถานที่ใหม่ๆไปยังสังคมใหม่ๆเราต้องมีการเรียนรู้เราต้องอยากได้ข้อมูลก่อนว่าสังคมนี้บริบทสถานที่แห่งนี้ให้อะไรเราได้บ้างเราอะไรที่ทำได้อะไรที่เราทำไม่ได้ซึ่งสิ่งเหล่านี้ครับก็จะมาจากตัวแทนผู้นำนักศึกษาจากแต่ละคณะที่จะถ่ายทอดแล้วก็ในการทำกิจกรรมให้กับน้องๆแน่นอนครับว่าการทำกิจกรรมนั้นมันจะบันเทิงอย่างเดียวไม่ได้มันก็ต้องมีการให้ความรู้ข้อมูลที่เป็นประโยชน์สิทธิหน้าที่ต่างๆสอดแทรกลงไปในรูปแบบกิจกรรมเพื่อให้กับน้องๆที่เข้ามาในสังคมใหม่ในมหาวิทยาลัยใหม่เนี่ยได้เรียนรู้และซึมซับแล้วก็กลายเป็นพลเมืองเป็นหน้าที่น้องใหม่นักศึกษาใหม่ที่ร่วมกันอยู่ในสังคมรั้วมหาวิทยาลัยอย่างมีความสุขครับตัวแทนนักศึกษาทุกคนที่เข้าร่วมกิจกรรมในครั้งนี้สามารถกลับไปสร้างสรรค์ออกแบบ วิธีการทำกิจกรรมการต้อนรับน้องใหม่อย่างมีประโยชน์แล้วก็มีแนวทางเชิงสร้างสรรค์ที่จะถ่ายทอดข้อมูลสาระสำคัญทั้งความบันเทิงทั้งเนื้อหาสาระสิทธิประโยชน์ให้กับนักศึกษาใหม่ที่เข้ามาในปีการศึกษานี้ครับประโยชน์ที่จะได้จากการเข้าร่วมกิจกรรมในครั้งนี้หนึ่งเลยคือ การที่จะรู้ว่าทำกิจกรรมในแต่ละครั้งต้องมีการกำหนดเป้าหมายที่ชัดเจนว่าการจัดกิจกรรมเนี่ยจัดเพื่ออะไรแล้วผลลัพธ์ ก็ต้องให้ตรงกับวัตถุประสงค์ที่ตั้งไว้แล้วก็แนวทางไม่ใช่จัดแล้วกิจกรรมหลังจากจบสิ้นไปก็แยกย้ายกันแต่ควรและสำคัญคือต้องมีการวัดและประเมินผลการจัดกิจกรรมว่าน้องใหม่ที่เข้ามาสมาชิกใหม่ที่เข้ามาสู่สังคมรั้วราชมงคลเนี่ยจากตอนแรกไม่รู้จัก แลบไม่รู้จักอาคารเรียนไม่รู้จักสิทธิประโยชน์หลังจากเข้าร่วมกิจกรรมที่ทางตัวแทนนักศึกษาได้จัดกันจากแต่ละคณะแล้วเนี่ยเขามีความรู้เพิ่มขึ้นอย่างไรครับผมถ้านักศึกษาใหม่มีคำถามข้อสงสัยหรือเกี่ยวกับเรื่องของการวางตัวการใช้ชีวิตในรั้วมหาวิทยาลัย สามารถติดต่อได้จากช่องทางที่ปรากฏนะครับแล้วก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าหากติดขัดสงสัยประการใดทางมหาวิทยาลัยยินดีที่จะได้ร่วมให้คำตอบกับนักศึกษาทุกคนครับขอบคุณครับ
ผมอาจารย์เรวัตซ่อมสุขนะครับหรือว่าใครๆก็เรียกกันว่าอาจารย์โดหรือน้องๆจะเรียกพี่โดก็ได้นะครับก็แล้วแต่ที่จะเรียกนะครับก็เป็นรองอธิการบดีที่ดูแลด้านกายภาพของมหาวิทยาลัยนะครับต้องเรียน ให้ทราบนะครับว่าการรักษาความปลอดภัยของมหาลัยครับก็จะ มีความร่วมมือกับทางด้านกองพัฒนานักศึกษาซึ่งกองพัฒนานักศึกษาเองก็จะเป็นผู้กำหนดนะครับรูปแบบของกิจกรรมกำหนดพื้นที่ ในการทำกิจกรรมของนักศึกษาในงานการต้อนรับนักศึกษาใหม่นะครับทางส่วนงานของทางกองอาคารสถานที่นะครับหรือทางกายภาพที่ดูแลเรื่องความปลอดภัยนะครับเราก็จะจัดเตรียมในส่วนของ บุคลากรที่เป็น เจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยนะครับคอยดูแลนักศึกษาทุกพื้นที่ในมหาวิทยาลัยนะครับก็ไปดูตั้งแต่การจัดกิจกรรมที่มีความเหมาะสมนะครับการใช้พื้นที่ที่ไม่เป็นอันตรายนะครับต่อการจัดกิจกรรมเช่นไม่ใกล้แหล่งน้ำจนเกินไปนะครับหรือใช้ ลงในส่วนของคูน้ำภายในมหาวิทยาลัยนะครับเราก็จะห้ามไม่ให้นักศึกษาดำเนินการแล้วก็พยายามที่จะจัดพื้นที่โซนที่มีความปลอดภัยให้นักศึกษาเช่นมีแสงสว่างเพียงพอมีระบบกล้องวงจรปิดอันนี้ก็คือการจัดพื้นที่ที่เราจะกำหนดให้กับนักศึกษาไปนะครับ แล้วก็เราก็จะมีกระบวนการของการเฝ้าระวังการเกิดเหตุนะครับการจัดเตรียมเรื่องรถพยาบาลในกรณีฉุกเฉินทั้งการเตรียมพื้นรถพยาบาลที่จะช่วยเหลือแล้วก็ปฐมพยาบาลเบื้องต้นแต่หากนักศึกษา มีอาการที่เกินกว่าที่เราจะดำเนินการได้ก็จะจัดส่งต่อไปในสถานพยาบาลหรือโรงพยาบาลใกล้เคียงที่เป็นเครือข่ายของมหาวิทยาลัยครับเบื้องต้นเนี่ยครับก็สามารถที่จะโทรมาที่เบอร์ผมโดยตรงได้เลยก็คือ 0944865628 นะครับหรือสามารถโทรไปที่ศูนย์รักษาความปลอดภัยหรือศูนย์ราชมงคลของมหาวิทยาลัยนะครับซึ่งอยู่บริเวณตรงหลังโรงอาหารใกล้ๆกับลานจอดรถของกองพัฒนานักศึกษานะครับก็สามารถที่จะไปติดต่อได้โดยตรงนะครับหรือแจ้งเจ้าหน้าที่ที่ประจำจุดที่เป็นรผ.ต่างๆที่เราจะวางกำลังไว้นะครับก็สามารถแจ้งได้เลยหากมีเหตุอันที่ ไม่พึงประสงค์นะครับหรือเกิดอันตรายนะครับก็สามารถแจ้งได้เลยครับก็เดี๋ยวทางเรารีบดำเนินการเข้าช่วยเหลือทันทีครับในส่วนของกิจกรรมรับน้องนะครับก็ถือว่าเป็นกิจกรรมที่จะสร้างความสัมพันธ์ที่ดีของ รุ่นพี่กับรุ่นน้องแล้วก็ที่สำคัญก็จะทำให้ตัวของ รุ่นน้องนะครับที่เข้ามาใหม่ได้รู้จักสถาบันนะครับได้เข้าใจนะครับการเรียนรู้ทำความเข้าใจในพื้นที่และสิ่งแวดล้อมต่างๆนะครับก็จะช่วยน้องนักศึกษาเนี่ยสามารถที่จะดำรงชีวิตจนจบการศึกษาได้เพราะนั้นกิจกรรมที่ดีก็ควรจะเป็นกิจกรรมที่จะส่งเสริมภาพลักษณ์ให้กับมหาวิทยาลัยนะครับสร้างความสัมพันธ์ที่ดีนะครับแล้วก็ให้เขาเกิดการเรียนรู้ในการใช้ชีวิตในรั้วมหาวิทยาลัยให้ได้มากที่สุดนะครับก็ฝากถึงน้องๆนะครับรุ่นพี่นะครับที่จะมาดูแลที่จะมาจัดทำกิจกรรมนะครับก็ให้ตระหนักถึงเรื่องของ การความปลอดภัยให้มากๆนะครับก็ฝากไว้ตรงนี้ครับขอบคุณครับ
สวัสดีครับ นายธนิก อัศถิตครับ ประธานสภานักศึกษาปีการศึกษา 2568 ครับ ก็เป็นการให้ผู้รุ่นพี่นะครับ มีแนวคิดแนวทางในการจัดกิจกรรมรับน้องอย่างเหมาะสมสร้างสรรค์และก็น่าสนใจมากขึ้นครับก็จะสอดแทรกเรื่องการปฐมพยาบาลเบื้องต้น แล้วก็ ถ้าไม่ทำตามจะถูกลงโทษทางวินัยยังไงบ้างประมาณนี้ครับ อยากให้รุ่นพี่ที่ได้เข้าร่วมกิจกรรมนี้ครับ ได้ไปจัดกิจกรรม รับน้องให้กับรุ่นน้องที่เข้ามาใหม่ได้อย่างสร้างสรรค์ให้รุ่นน้องเกิดความสบายใจและก็ปลอดภัยได้มากที่สุดครับ มีการกำหนดการจัดช่วงเวลารับน้องอย่างเหมาะสม และก็มีการกำหนดสถานที่ครับ หากใครละเมิดนะครับ ก็จะโดนลงโทษทางวินัยตามระเบียบตามประกาศเลยครับส่วนมากถ้าเป็นกิจกรรมที่เป็นรุ่นพี่เจอกับน้องจริงๆ จะเป็นในส่วนของสโมสรคิดครับ แต่ส่วนกลางจะเน้นเรื่องเกี่ยวกับพวกความปลอดภัย แล้วก็สิทธิเสรีภาพของน้องเป็นหลัก ก็อย่างน้อยก็ได้เรื่องการปฐมพยาบาลเบื้องต้นแน่ ๆ แล้วครับเผื่อน้องคนไหนมีโรคประจำตัวหรือว่าเป็นอะไร แล้วก็เรื่องความสร้างสรรค์ในการจัดกิจกรรมดีกว่า เราจะไม่เห็นอะไรที่มันรุนแรงหรือว่าก็มีการลงโทษทางวินัยครับ เราได้มีการชี้แจงกับรุ่นพี่เบื้องต้นแล้วนะครับ ว่าถ้าใครจัดกิจกรรมรับน้องที่ไม่เหมาะสมจะเป็นยังไง ทางนี้ทาง มหาวิทยาลัยเองมีมาตรการทั้งเชิงรุกและเชิงรับครับ คือเราตั้งศูนย์ร้องเรียนด้วย แล้วก็ออกตรวจเองด้วย ผู้ปกครองสบายใจได้แน่นอนครับ น้องๆปลอดภัยแน่นอน ขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะ นางสาวกุลธิดาเจริญสุข จูนนะคะ นายกสโมสรนักศึกษาคณะบริหารธุรกิจค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ปริยาแซ่เตียนะคะ รถเบนซ์ค่ะ เป็นสโมสรนักศึกษาค่ะ
ได้รับความรู้ต่างๆ มากมายเลยค่ะ ทั้งในเรื่องสถานที่ที่สามารถให้รับน้องได้ กำหนดการในการรับน้องต่างๆ แล้วก็ความปลอดภัยในการรับน้องว่าควรจะจัดที่ไหนทำอย่างไร แล้วก็มีมาตรการยังไงในการรับน้องค่ะ
เราจะนำสิ่งต่างๆที่ได้รู้ในวันนี้นะคะนำไปปรับใช้ให้เข้ากับกิจกรรมของคณะแล้วก็สาขาค่ะ เพราะว่าเราจะได้กิจกรรมเพิ่มนำไปแบบปฏิบัติ หรือว่านำไปสอดแทรกให้กับน้องๆปีหนึ่งค่ะ
ตอนน้องๆเข้ามาเนี่ยน้องๆจะได้เจอกับวันปฐมนิเทศ ซึ่งจะมีการเตรียมพร้อมของแต่ละสาขาค่ะ ซึ่งน้องเบนนะคะก็จะเป็นประธานภาคให้น้องเบนอธิบายก่อนแล้วกันค่ะว่าทางสาขาของน้องเบนเนี่ยมีการรับน้องและเตรียมความพร้อมน้องยังไง
ค่ะเราก็จะให้น้องๆเนี่ยได้ทราบถึงข้อกำหนดต่างๆของมหาวิทยาลัยนะคะ แล้วก็ได้มีการชี้แจงเกี่ยวกับรายละเอียดของสาขาที่เรากำลังเรียนอยู่ค่ะ รวมทั้งกิจกรรมสันทนาการต่างๆ ที่ช่วยผ่อนคลายให้กับน้องๆด้วยค่ะ
ในส่วนของตัวคณะจะมีกิจกรรมที่ทำให้น้องๆสานสัมพันธ์ร่วมกันก็คือกีฬาเฟชชี่เดย์ค่ะทำให้น้องๆได้ทำเล่นกีฬาร่วมกัน เป็นเหมือนกีฬาสีขนาดเล็กให้น้องๆมาทำกิจกรรม กีฬาพื้นบ้าน รู้จักการสานสัมพันธ์ในแต่ละคณะค่ะ ระบบของเราอะค่ะ แยกเป็น 9 ภาคอะค่ะ เราจะคุยกับประธานภาคทั้ง 9 หลักสูตร เรื่องมาตรการและข้อกำหนดการว่าเราจะทำแบบไหนได้บ้าง ควรมีข้อระวังแบบไหน และควรจะปฏิบัติแบบไหนค่ะทำให้เราบริหารจัดการน้องทั้งหมดได้ง่ายค่ะ เพจหลักของบริหารธุรกิจนะคะ จะเป็นเพจ Bus RMUTT ค่ะ แต่ว่าถ้ามีปัญหาสอบถามเรื่องกิจกรรมต่างๆ ถ้าเป็นฝ่ายหลักจะเป็นติดต่อฝ่ายพัฒนานักศึกษาค่ะ หรือว่าน้องๆอาจจะติดต่อมาที่สโมสรนักศึกษาคณะบริหารธุรกิจได้ค่ะ
ค่ะก็อย่างแรกต้องยินดีต้อนรับน้องๆก่อนนะคะ แล้วก็ฝากว่ามหาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรีของเราเนี่ยเป็นมหาลัยที่น่ารักค่ะ แล้วก็รอต้อนรับน้องๆอย่างอบอุ่นมากๆเลยนะคะ เพราะงั้นเรามาเจอกันเยอะๆนะคะ
ครับ สวัสดีครับ ผมชื่อนายวิศรุตคำหล่อครับ ชื่อเล่นชื่ออ้ำ มาจากวิศวกรรมคอมพิวเตอร์ครับ
ครับก็สวัสดีครับผมนายณัฐกรสุขุมนะครับก็เป็นตัวแทนมาจากคณะวิศวกรรมศาสตร์นะครับสาขาคอมพิวเตอร์นะครับ หลักๆก็จะเป็นเรื่องของการเฝ้าระวังเรื่องของความปลอดภัยนะครับเผื่อว่ามีเหตุฉุกเฉินเกิดขึ้นเราจะมีวิธีการจัดการอย่างไรบ้างที่จะทำให้ ลดความสูญเสียให้ได้มากที่สุดนะครับเรื่องของการปฐมพยาบาลเบื้องต้นก็สำคัญครับส่วนตัวของผมคือภาควิชาวิศวกรรมคอมพิวเตอร์กล้าพูดรับประกันครับว่าไม่มีการรับน้องอย่างรุนแรงแน่นอนครับเพราะผมก็เป็นตัวแทนที่คอยดูแลเรื่องพวกนี้อยู่ไม่ให้เกิดขึ้นนะครับส่วนตัวผมก็ค่อนข้างที่จะเฝ้าระวังเรื่องของตัวกิจกรรมที่จะเกิดขึ้นสิ่งที่ผมเขาเรียกอะไรสิ่งที่ผมผ่านมานะครับรับกิจกรรมมาจากรุ่นพี่ต่อมาก็พยายามเฝ้าระวังเรื่องนี้รุ่นพี่เล็งเห็นถึงเรื่องของความปลอดภัยเกี่ยวกับการรับน้องครับเป็นหลักแล้วก็ พยายามเฝ้าระวังนะครับตั้งแต่ตัวรุ่นพี่เองรวมถึงตัวผมด้วยส่งมาต่อไปถึงรุ่นน้องด้วยเช่นกันนะครับเรื่องตรงนี้
ผมมั่นใจเลยครับว่ายังไงน้องๆมาเรียนที่นี่ไม่ผิดหวังแน่นอนครับ รุ่นพี่ที่นี่ก็ไม่ใช่ว่าจะน่ากลัวทุกคนครับ ทุกคนก็รักน้องทุกคนครับ
ก็สามารถติดต่อทางท่านอาจารย์ที่ประจำอยู่ภาควิชาได้เลยหรือไม่ จริงๆส่วนใหญ่แล้วเนี่ยถ้าเป็นรุ่นน้องในสาขาผมก็จะมี contact ผมอยู่แล้วจะมี contact รุ่นพี่อยู่แล้วครับเรียบร้อยก็สามารถติดต่อเข้ามาทางตัว LINE ทาง IG หรือทาง Facebook ของทางรุ่นพี่ได้เลยนะครับเวลามีปัญหาอะไรพวกพี่พร้อมที่จะช่วยเหลือน้องๆเสมอนะครับ